ปั๊มน้ำรุ่นนี้ผมสามารถซ่อมเองได้ไหมครับ
ซ่อมเองได้ง่ายมากเลยครับ
ครับ
หมุนตรงนี้นะครับ เพื่อที่มาดูว่ามีน้ำเข้ามาที่ระบบหรือเปล่า ไม่มีน้ำนะครับแสดงว่าตอนนี้ปั๊มหยุดการทำงาน
ครับ
ใบพัดเป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิม ปั๊มน้ำเสียงเงียบ
<laughs> วันนี้แล้วสินะ ที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เรารอคอยมาทั้งชีวิต เฮ้ย น้ำไม่ไหล ทำยังไงดี อย่างนี้ต้องหาตัวช่วย ฮัลโหลครับ น้ำไม่ไหล ปั๊มน้ำเสีย ช่วยมาดูให้หน่อยครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ล้างจานไม่เสร็จเลยครับ ปั๊มน้ำรุ่นนี้ผมสามารถซ่อมเองได้ไหมครับ
ซ่อมเองได้ง่ายมากเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เราขันน็อตด้านบนออกนะครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด 2 ตัว เพื่อที่แกะฝาครอบออกนะครับ ขั้นตอนแรก ที่ 2 เราก็มาเช็คตรงจุกวาล์วน้ำนะครับ
ครับ
หมุนตรงนี้นะครับ
อืม
มาเช็คเพื่อที่มาดูว่ามีน้ำเข้ามาที่ระบบหรือเปล่า
อืม
จากกรณีเราเช็คออกมาแล้วก็ดูไม่มีน้ำนะครับแสดงว่าตอนนี้ปั๊มหยุดการทำงาน
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันมอเตอร์เสียนะครับ
อืม ครับ
เป็นระบบป้องกันของเขา
ครับผม ปั๊มน้ำ LQ Series นี่มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
อ๋อคุณสมบัติของปั๊มน้ำ LQ Series นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใบพัดเป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิม น้ำไม่มาปั๊มไม่ทำงานทำให้มอเตอร์ไม่พัง เราไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อใหม่นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ปั๊มน้ำเสียงเงียบครับ
อ๋อ นี่ไม่ได้ยินเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่ได้เปิด
เฮ้ ปั๊มน้ำ Lucky Pro LQ Series ก็ซ่อมเองได้เหมือนกันนะเนี่ย
ผมอะกระแรงสอนแซ่ผมแบกเงินมาสองแขนผมอะดาวรถไป200,000ได้พิตตี้เป็นของแถมผมอะ